ที่ก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานค่ะ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมบริเวณสนามหลวงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวน สี่สิบห้า ต้นบริเวณถนนหน้าพระลานสนามหลวง เจ้าหน้าที่นำแท่งปูนแบรีเออร์มาล้อมเอาไว้ เตรียมเคลื่อนย้ายต้นไม้ เพื่อนำไปอนุบาลเก็บรักษาไว้ที่จังหวัดสระบุรีและจุดอื่นๆตามที่กำหนดค่ะโดยกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน จึงเคลื่อนย้ายต้นไม้ไปไว้บริเวณเกาะกลางสามเหลี่ยม ตรงข้ามประตูวิเศษชัยศรี ตั้งอยู่ฝั่งทิศเหนือของพระบรมมหาราชวัง โดยนำต้นไม้ไปอนุบาลที่อนุบาลแล้วก็คือต้นมะขาม สี่สิบสี่ ต้น ต้นประดู่ สอง ต้น และต้นนนทรี หนึ่ง ต้น และเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จจะนำกลับมาไว้บริเวณเดิมต่อไป ซึ่งทางสำนัก การโยธากรุงเทพมหานครเป็นผู้รับเหมาดำเนินการปิดกั้นพื้นที่เพื่อทำการขุดคันทางโบราณคดีตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่นายไทยวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานครยืนยันนะคะว่าต้นไม้ทุกต้นถูกตัดแต่งกิ่งก้านใบเพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายไปอนุบาลยังพื้นที่ต่างๆเพื่อปรับเปลี่ยนพื้นที่รองรับการทำโครงการแล้วก็ย้ำด้วยว่าเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จต้นไม้ทุกต้นจะนำกลับมาไว้ที่เดิมเพราะต้นไม้ทุกต้นมีประวัติศาสตร์ ส่วนโครงการก่อสร้างในจุดนี้เป็นโครงการที่มีแผนดำเนินการเอาไว้อยู่แล้วค่ะ สำหรับโครงการนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าได้ประชุมเรื่องการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานและถนนมหาราชเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมบริเวณสนามหลวงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีศักยภาพรองรับนักท่องเที่ยวและเกิดความปลอดภัยในการสัญจรโดยมอบให้กรุงเทพมหานครพิจารณาให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกลมกลืนในพื้นที่อย่างเช่นการเชื่อมต่ออุโมงค์ทางเดินลอดถนนตำแหน่งทางขึ้นลงและการออกแบบใช้ประโยชน์ในลักษณะอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนในสังคมสามารถมาใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัย
คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครประชุมวางมาตรการรองรับมาตรการผ่อนคลายกิจ